ตอบคำถามสำหรับเม้นนี้นะคะ บอกว่าใช้เบอร์อะไรดีคะ คือถ้าจะให้บอกทั้งเบอร์ณตอนนี้ยังบอกไม่ได้ค่ะที่รักขาต้องบอกว่า เบอร์ในโทรศัพท์เนี่ยมีทั้งหมดอยู่แปดคู่ใช่ไหมนะคะ กรณีที่เราจะใช้ให้เห็นผลเป็นผลที่ทำให้ประสบความสำเร็จยกระดับชีวิตเหมือนที่ครูเปรมและก็ผู้คนที่เข้ามาเปลี่ยนเบอร์มือถือจากครูเปรมไป ประสบการณ์มากกว่าร้อยคนครูเปรมเอง เป็นคนที่ก่อนหน้านี้เหมือนไม่มีค่าอะไร นะคะ สัปดาห์หนึ่งกินไข่กับลูกเนี่ยสัปดาห์ละแผง แต่ตอนนี้สามารถยกระดับชีวิตของตัวเองได้มีชีวิตที่อิสระและผาสุกทุกด้านสามารถแตะหนึ่งล้านบาทได้ภายในปีเดียว นั่นก็คือว่าครูเปรมใช้เลขทั้งหมดดีทุกตัวในเบอร์และนะคะมีทุกคู่ที่ส่งเสริมทั้งในเรื่องของทักษะการพูด ดึงดูดเงิน ดึงดูดผู้สนับสนุนนะคะครูเปรมทำอาชีพทั้งในเรื่องของออนไลน์ นะคะแล้วก็ขายอสังหาซึ่งแน่นอนเรามีการทำการตลาดทางออนไลน์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ คู่เลขที่ครูเปรมจะใช้กับชีวิตของตัวเองในเรื่องของเนื้องาน นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหา เกี่ยวกับเรื่องของทักษะการพูดเกี่ยวกับเรื่องของเลขการสนับสนุนมันมีอยู่ในเบอร์ทั้งหมดนะคะหนึ่งในคู่นั้นก็คือเจ็ดเก้าครูเปรมทำในหน้าอสังหามีเลขคู่นี้อยู่ในเบอร์ด้วยนะคะแล้วก็ทักษะในเรื่องของการพูดเจรจาเพื่อขายทรัพย์สินนะคะขายทรัพย์ที่มีมูลค่านะคะแล้วก็วาจาศักดิ์สิทธิ์ทำให้คนรักเชื่อถือศรัทธาคือเลขสี่ห้านะคะทำให้คนสนับสนุนส่งเสริมพูดแล้วคือเข้าไปอยู่ใกล้ใครใครรักใครหลงใครรักใครปรารถนาดีก็มีเลขสองสี่อยู่ในนั้นด้วย นั่นก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเออ ตอนนี้ตอบได้ทันทีว่าเป็นเบอร์อะไรมันไม่สามารถบอกได้โดยเฉพาะเวลาที่เราไปหาเบอร์เนี่ยนะคะอพอเราจัดเบอร์จากบัตรประชาชนจากเบอร์โทรจากเบอร์โทรเดิมจากวันเกิดแล้วนะคะ อาชีพแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปลงสนามเพื่อไปหาเบอร์มันก็ซับซ้อนเข้าไปอีก <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องมีการแบบว่าสับวางตัวเลขมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการว่าเลขนี้เลขนี้เลยอะไรเงี้ยดังนั้นรายละเอียดมันจะเยอะเอาเป็นว่าใครก็ตามที่คือเคยศึกษามาบ้างแล้วครูเปรมไม่ได้ไม่ได้แนะนำทุกคนเพราะว่าเบอร์มงคลไม่ได้เหมาะกับทุกคนต้องเหมาะกับคนที่ศึกษามาเบื้องต้นรักและศรัทธานะคะ เข้ามาทักหาครูเปรมที่ ไลน์ แอท เค อาร์ ยู พี ไอ เอ็ม หรือว่าตามไปก่อนไปศึกษาเบื้องต้นก่อนนะคะที่เพจครูเปรมรหัสชีวิตไปดูรีวิวนะคะแต่ยังไงก็ตาม ทักมาที่ ไลน์ แอดก่อนก็ได้มาปรึกษากันเบื้องต้นก่อนได้นะคะ